ชาวกัมพูชาในพื้นที่หนองหญ้าแก้วได้ทำการรื้อรั้วและลวดหนามของไทยวิดีโอแสดงให้เห็นว่าผู้คนทำงานด้วยความตื่นเต้นและพยายามอย่างเต็มที่การกระทำนี้เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทเรื่องที่ดินและเขตแดนเจ้าหน้าที่ไทยได้เพิ่มการเฝ้าระวังทันทีเพื่อป้องกันเหตุไม่พึงประสงค์กิจกรรมของชาวบ้านนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความตึงเครียดตามแนวชายแดน แต่ยังแสดงถึงความผูกพันทางอารมณ์และความสัมพันธ์กับที่ดินอีกด้วยวิดีโอเผยให้เห็นชัดเจนว่าชาวกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายรั้วและลวดหนามออกไปคลิปและภาพถ่ายถูกแชร์อย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย นี้สร้างความสนใจและการถกเถียงในสังคมท้องถิ่นกล่าวว่าการกระทำนี้เป็นเพื่อปกป้องสิทธิในที่ดินของตนเจ้าหน้าที่ไทยคอยติดตามสถานการณ์และเรียกร้องให้ทุกคนสงบปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนต้องการความระมัดระวังในทุกขั้นตอนกิจกรรมในหนองหญ้าแก้วเตือนให้เห็นถึงข้อพิพาทชายแดนในอดีตชาวบ้านทำงานอย่างตั้งใจและระมัดระวังวิดีโอชี้ให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับที่ดินของตนอย่างมาก เจ้าหน้าที่ชายแดนได้เพิ่มการเฝ้าระวังทันทีเพื่อป้องกันเหตุร้ายใดๆผู้ชมจะรู้สึกสนใจและเข้าใจความซับซ้อนของปัญหาชายแดนและอารมณ์ องมนุษย์เหตุการณ์นี้เป็นช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชาวกัมพูชากระทำอย่างสงบแต่ความตึงเครียดชายแดนยังคงมีอยู่เจ้าหน้าที่ไทยเรียกร้องให้ประชาชนอยู่สงบและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจก่อให้เกิดความรุนแรงวิดีโอแสดงให้เห็นว่าผู้คนเคลื่อนย้ายรั้วและลวดหนามแสดงถึงความผูกพันกับที่ดินของตนวิดีโอยังแสดงให้เห็นว่าชาวบ้านทำงานอย่างระมัดระวังและเป็นระบบการกระทำนี้สะท้อนความตึงเครียดชายแดนและความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับที่ดินเจ้าหน้าที่ไทยพยายามควบคุมสถานการณ์และเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ณที่ไม่พึงประสงค์สังคมกำลังถกเถียงและโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายการกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นข้อพิพาทชายแดนแต่ยังสะท้อนเรื่องราวของมนุษย์ชาวบ้านทุ่มเทเพื่อปกป้องที่ดินของตนวิดีโอแสดงให้เห็นความกระตือรือร้นเจ้าหน้าที่ชายแดนเรียกร้องให้ทุกคนปฏิบัติอย่างสงบเพื่อป้องกันเหตุร้ายกิจกรรมนี้ดึงความสนใจจากทั้งประชาชนและรัฐบาลและอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ในอนาคตเหตุการณ์ที่หนองหญ้าแก้วอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ กิจกรรมของชาวบ้านถูกเผยแพร่ผ่านภาพถ่ายและวิดีโอเจ้าหน้าที่ชายแดนระบุว่าควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่และเตรียมรับมือกับเหตุร้ายความสนใจของประชาชนและสื่อมวลชนทำให้เหตุการณ์นี้มีความสำคัญมากขึ้นเหตุการณ์นี้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียและสื่อมวลชนผู้คนถกเถียงว่าการกระทำนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆในพื้นที่ชายแดนอาจมีความอ่อนไหว ดังนั้นควรแก้ไขด้วยการเจรจาอย่างสงบวิดีโอแสดงให้เห็นว่าการกระทำของชาวบ้านสะท้อนทั้งความเข้มข้นและความรู้สึกทางอารมณ์เหตุการณ์นี้เตือนเราว่าปัญหาชายแดนไม่ใช่เพียงเรื่องการเมืองหรือทหารแต่เป็นเรื่อง ราวของมนุษย์ชาวกัมพูชาทุ่มเทเพื่อปกป้องที่ดินของตนเจ้าหน้าที่ไทยพยายามควบคุมสถานการณ์การรายงานข่าวและความสนใจของประชาชนทำให้เหตุการณ์นี้สำคัญขึ้นผลกระทบในอนาคตอาจมีต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสุดท้าย เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าปัญหาชายแดนมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนชาวบ้านทุ่มเทเพื่อปกป้องที่ดินของตนเจ้าหน้าที่ไทยพยายามแก้ไขด้วยความสงบวิดีโอช่วยให้เราเข้าใจความจำเป็นในการปฏิบัติอย่างระมัดระวังทุกขั้นตอนหวังว่าในอนาคตเหตุการณ์นี้จะถูกแก้ไขอย่างสงบและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองประเทศ